นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Free Fire กับช่องKORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อเหมือนเดิมเนาะ อ่าเห็นน้องๆไปคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆของผมนะครับ ว่าให้ผมนะครับช่วยสอนตั้งชื่อคูณสองนะครับผมที่เป็นเลขคูณสองอยู่ข้างล่างเนาะอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อแบบใส่เลขคูณสองข้างล่างนะครับผมนี่ครับตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่าใครที่รู้แล้วนะครับ ที่เข้ามาดูในคลิปผมก็ขอบคุณนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็มาดูที่คลิปผมได้เลยนะครับผมอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดอักษรพิเศษตัวนี้มาเลยนะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับผม แค่พิมพ์คำว่าสัญลักษณ์พิเศษนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นนะครับนี่ครับตัวที่ผมวงไว้เลยเนาะถ้าทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ อ่ะก็รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ มาเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่คำว่าสร้างสัญลักษณ์เลยนะครับผมเป็นรูปดินสอนี้เลยเนาะ อ่า กดเข้ามาแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นหน้าแรกนะครับผม อ่า วันนี้ก็จะมาสอนตั้งชื่อที่เป็น ตัวคูณสองข้างล่างเนาะ ที่เห็นน้องๆเขาขอมานะครับผมผมก็จะจัดให้ตามคำขอเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อคำนำหน้าของเราไปก่อน เราจะเอาชื่อตามของเราที่เรา คิดไว้เลยนะครับผม อันนี้ก็แค่เป็นชื่อสมมุติขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ชื่อสมมุตินะครับ อ่าผมก็จะเอาชื่อคนดังแล้วกัน เป็น R U O K แล้วกันนะครับผม R U O K อ่ะ ผมได้ชื่อนำหน้าแล้วเนาะ แล้วแต่ทุกคนจะตั้งยังไงนะครับผม อันนี้ผมแค่เป็นชื่อสมมุตินะครับผม อ่าน้องๆมีชื่อของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อ่าเราก็จะไปใส่คูณสองเลยเนาะที่อยู่ข้างล่าง คำว่า R U O K นะครับผม อ่าให้ทุกคนนะครับกดตรงที่ลูกศรคำว่าร้อนตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับผม กดขึ้นมาเลย อ่าให้เราไปเลือกที่คำว่าตัวอักษรนะครับผมอ่ากดเข้าไปเลยครับ อ่าถ้าเรามาถึงตัวอักษรเราก็เลื่อนขึ้นมาเลยนะครับผม เลื่อนขึ้นมานะครับผม อ่า นี่ครับตั้งแต่ตัว A ตัวนี้ลงมานะครับผมแต่ผมจะเอาเป็นตัว X นะครับผม อ่าที่มันที่มีตัวอักษรเยอะๆเลยนะครับ อ่าเลื่อนกันมาเลย เราหาตัว X นะครับผมเราจะไปเอาตัวคูณมันก็ เป็นตัวใหญ่เนาะเราก็จะมาตัวเล็ก ตัว X แทนนะครับ หาตัว X ก่อนครับอ่า อ่าเราก็มาเจอตัว X แล้วนะครับตัว X เราก็จะมาเอาตัวนี้นะผมนี่ครับ ตัวที่ผมวงไว้นะครับผมเป็นตัว X ตัวเล็กๆแล้วอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ที่ผมวงไว้เลยนะครับอ่า เราก็วางด้านขวาไปเลยครับเห็นไหม มันก็จะมาอยู่ด้านล่างนะครับตัว X ตัวนี้ครับ อ่า ถ้าเราได้ตัว X แล้วนะครับเรากดลูกศรตัวเดิมครับ ให้เราไปเลือกที่คำว่าจำนวนนะครับผม จำนวน นี่ครับผมเลือกคำว่าจำนวนเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาครับผม เลื่อนขึ้นมานะครับ นี่ครับเราจะ มาเลือกตัวเลขนี้ครับตรงตรงข้างบนสุดเลยนะครับผมอ่ามันจะมีหนึ่งถึงเก้า สองครั้งใช่ไหมครับเรามาสองตัวตัวที่สองนะครับผมอ่านี่ครับที่ผมวงไว้เลยเนาะ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ กดตัวเลขสองตัวนี้แล้วก็วางด้านขวาเลยครับอ่า มันก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับผม อ่า มันก็จะประมาณนี้นะครับที่ใส่คูณสองนะครับผมอ่าน้องๆคนไหนนะครับว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ก็กดที่จุดสามจุดเลยครับ แล้วก็กดคำว่าสำเนาครับผม ถ้าเราบันทึกเข้าไปในแป้นพิมพ์แล้วเราก็ไปเปลี่ยนชื่อที่หน้าเกมเลยครับ ออกไปที่หน้าเกมกันเลย นี่เราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ เข้าที่แต่งตัวครับผม ไปที่อื่นๆครับ เลือกที่แบบเปลี่ยนชื่อครับผมใช้งาน แล้วก็กดแช่ไปที่แป้นพิมพ์หนึ่งทีครับแล้วก็กดวางนะครับผม อ่ะ มันก็เป็นตัวอักษรที่เราเป็น คัดลอกมาจากแอปอักษรพิเศษนะครับ กดตกลงครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมอันนี้ก็เป็นแค่ชื่อสมมุติเนาะน้องๆจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้นะครับผมหรือจะเอาไปตั้งชื่อเป็นชื่อแคนตัวเองก็ได้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็มี ประมาณนี้นะผมสำหรับชื่อคูณสองข้างล่างเนาะอ่าถ้าใครนะครับอยากเอาไปลองใช้ดูว่าว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ ลองทำดูนะครับผมอ่า สำหรับช่องผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ